อ่าโอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปแนวนี้ครับ ผมจะมารีวิวนะครับเมกากาเบียสกันนะครับ หรือเมกา garchomp นั่นเอง เดี๋ยวเป็นไงตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมไม่ทันส่วนของเพลย์ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยหน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับผม อ่ะไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ ก็ผมจะบอกเลยว่าเมกา garchomp เนี่ยเป็นโปเกมอนปกติโปเกมอนธรรมดานะที่นิยมเล่นกันช่วงต้นเกมมากๆ ผมบอกเลยว่า damage โคตรแรงนะครับผมตัวนี้นี่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นโปเกมอนมังกรดินนะฮะ ตอนที่เราได้มาเราจะได้เป็นร่างนี้มา ส่วนใหญ่จะได้มาจากการสุ่มกาชานะครับผมแทบจะออกบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็มีร่างสองร่างสาม แล้วก็นี่ร่างเมกานะครับผมจะมารีวิวร่างนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับนะครับเมกากาเบียสนะครับผมก็เป็นโปเกมอนมังกรดินนะครับผมก็มีในส่วนของ ค่าพลังอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเยอะมากนะฮะยังไม่แฟลตนะเนี่ยถ้าแฟลตจะได้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเกือบแปดร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพครับ เอ ที เค นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง speed หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พลังป้องกันนะครับกายภาพ หนึ่งร้อยสอง ป้องกันเวท แปดสิบเก้า แล้วก็โจมตีเวท หนึ่งร้อยสอง แล้วก็ เลือด เก้าสิบห้า นั่นเองก็มีความเร็วระดับหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของนิสัยนะครับนิสัยผมแนะนำให้เป็นยึดติดนะครับเป็นนิสัยที่ดีที่สุดสำหรับโปเกมอนโจมตีสายกายภาพ ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับโปเกมอนมังกรเนาะ คุณสมบัติของเมกากาเบียสนะฮะ คุณสมบัติที่หนึ่งนะครับผมแนะนำให้เป็นนี่ครับ นี่เลย Hit ไม่ก็ Speed Up คุณสมบัติที่สองผมให้เป็น Adaptability หรือ Moxie ก็ได้ ถ้าเป็น Adaptability เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม skill เกี่ยวกับธาตุตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุดินก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ธาตุมังกรก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Moxie เนี่ยเมื่อเรา kill ศัตรูได้จะเพิ่มโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้ อ่ะโอเคในส่วนของคุณสมบัติเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ อ่ะต่อมานะครับก็ไปดูกันที่เรื่องความสัมพันธ์กันนะครับ ระบบผูกชะตาโปเกมอนความสัมพันธ์ครับก็มาเริ่มกันที่โคโคดิลก่อนแล้วกันนะครับ ก็จับโคโคดิลได้เป็น พลังโจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็จะมีตัว fairy ตัวนี้นะครับที่เป็น fairy ตัวหนามเนาะได้โจมตีกายภาพเหมือนกัน บังกิรัสนะครับให้เป็นเลือดแล้วก็ซีการ์ดให้เป็น speed นะก็คือสี่ตัวนี้นะครับ หลักๆจับแล้วก็ได้ speed นะครับ แล้วก็ได้เลือดแล้วก็ได้พลังโจมตีสองตัวนะครับ ในส่วนของอาวุธแน่นอนครับโปเกมอนมังกรดินนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมกากาเบสเนี่ยผมจะให้ใส่เขี้ยวมังกรนะฮะเขี้ยวมังกรเนี่ยมันจะเพิ่ม skill นะครับธาตุมังกรนะครับให้แรงขึ้นนะ ถ้าเกิดตีบวกเก้าเนี่ยจะได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว สามารถทำพวกเขี้ยวมังกรดาวอะไรก็ได้นะครับ ส่วนกล่องด้านในนะครับถุงเครื่องโตเนี่ยผมแนะนำให้ใส่กล่องนะครับสีแดงนะครับจะเพิ่มอัตราการติด critical ถ้าเกิดคุณถอดออกเนี่ยพลังจะหายไปเยอะเลย แต่ถ้าคุณคุณใส่เข้าไปเนี่ยคุณจะได้พลังโคตรเยอะนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะจริงๆนะครับ ในส่วนของ Apricot Ribbon ก็สามารถหาใส่ได้นะครับ ต่อมาเราไปดูกันที่ค่าความสนิทนะครับ ก็แนะนำให้อัพนะครับ ให้ได้ตามเลเวลเลยนะครับ อย่างเงี้ยผมได้มาผมก็จะอัพไปเลเวลหนึ่งร้อยใช่ไหมเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัพนะครับค่าความสนิทให้ได้นะครับ ตามเลเวลเลยสูงสุดนี่ก็ เก้าสิบสาม นะตอนอัดคลิปนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องคะแนนความผูกพันนะครับ คะแนนผูกพันเนี่ยก็จะต้องทำให้ค่าสนิทถึงระดับ เก้าสิบ ก่อนนะครับ คุณจะทำการ ปลดล็อกในส่วนของคะแนนผูกพันได้ ซึ่งจะใช้ยานทำลายกับกล่องทำลายที่หาได้จาก relic โบราณตอนเลเวล เก้าสิบ เท่านั้นนะครับ ต่อมาเราดู skill กันดีกว่านะครับ ผมพาไปดูเรื่อง skill นิดนึงนะฮะ ในส่วนของ skill ครับ เราดูที่ passive skill ก่อนละกัน passive skill ของ Mega Garbius นะครับ ก็คือ Rogue Skin Rogue Skin เนี่ยก็เลเวลหนึ่งเพิ่มพลังโจมตีสามสิบสองใช่ไหมครับ ถ้าเลเวลร้อยจะเพิ่ม สามพันสองร้อย แต้มถือว่าเยอะมากนะครับ ปกติผมจะเจอแค่ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย แต่ว่าสำหรับ Mega Garbius เนี่ยเพิ่มถึง สามพัน กว่าเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมาก ต่อมา skill โจมตีท่าแรกครับ เป็นอ่า Spry Stone Attack นะครับ เป็น skill โจมตีธาตุหินนะครับทำ damage เดี่ยวครับ ความแรง แปดสิบห้า ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ skill Ground นะครับ skill Ground นะครับธาตุดินนะครับ เป็น skill กลุ่มนะฮะ โจมตี ห้าสิบ ถือว่าแรงนะ สร้างความเสียหายนะครับธาตุดินนะฮะ แล้วก็จะลดในส่วนของค่าความถึกของเป้าหมาย แล้วก็เพิ่มอัตราการติด critical เมื่อปล่อย skill นี้แล้วนะครับ พลังโจมตีของตัวมันเองจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สาม รอบก็คือสะสมได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เองนะครับ ต่อมา skill ถัดไปนะครับ อันนี้ดีหินดิน อันนี้มังกรเนาะ skill ต่อไปเป็น Double Space นะครับ เป็น skill โจมตีท่ามังกรนะฮะ skill นี้จะเหมือนกับเจ้าจูไคเลยนะครับ โจมตีท่ามังกร แปดสิบ ส่วน ultimate เป็น Dragon Scale นะครับผม Dragon Scale เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น skill โจมตีธาตุมังกรนะฮะ สร้างความเสียหายธาตุมังกร และทำให้ศัตรูไม่สามารถรักษาได้ สาม รอบ ปล่อยแล้วนะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตัวเองมึนงงนะครับ แต่ว่า damage ของตัว Mega Garbius ตัวนี้แรงมากๆนะครับ Ultimate Dragon Scale เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยเลยนะครับ โคตรแรงนะครับ ต่อมา skill ยีนครับ skill ยีนเป็น Competitive ยีนนะครับ ใน สาม turn แรกจะได้รับผล damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจาก สาม turn จะเพิ่ม damage ถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะครับผม ในส่วนของการใส่ skill ลึกลับก็ให้ใส่ครบ แปด ช่องไปนะครับ ก็คือเราก็ใส่พวกเลเวลหนึ่งอ่ะนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไป ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ไล่ใส่ไป แต่พอเราปลดครบแปดช่องแล้วก็ไปหาพวก ในส่วนของดิสกิลที่เป็นพวกโลมาตะนะครับใส่ได้นะ อย่างเงี้ย บำบัดดอกไม้ใส่เป็นเลเวลสี่สังเคราะห์แสงเลเวลสี่ซึมซับเลเวลสี่นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของต้านทานน้ำแข็งใส่ได้นะครับ ต้านทานมังกรนะครับ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของ นี่เลยนะครับไหนผมบอกต้านทานเลเวลสี่เนาะซึมซับเลเวลสี่แล้วก็นี่ครับจิตวิญญาณต่อสู้พวกโลอ่าพวกเพิ่มความโกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โลมาตะอะไรประมาณนี้ speed up นะครับ สามารถหามาใส่ได้นะครับผม ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ อาวุธนะครับ ก็สามารถใส่พวกสีทองไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นก็ให้เราใส่สคราฟิกก็ได้ เซตสคราฟิกสามชิ้นเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าตรงสายมากๆนะครับ เมื่อเราใส่ครบสามชิ้นนะ มันจะออกเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไม่ครบนะฮะ มันก็จะไม่ได้เอฟเฟกต์ที่เป็นสีเทาข้างล่างนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดโดยการหาพวกตัว หินนะครับ เพิ่มพลังโจมตีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ ในส่วนของป้องกันกายภาพ นะครับผมป้องกันเวท แล้วก็ในส่วนของ speed นะครับ ก็สามารถใส่มาก็ทำการอัปเกรดได้ให้มันเก่งขึ้น เหมือนการตีบวกอะนะครับ เมื่อเรามีปรับเจ๋งๆหน่อยแล้วก็ใส่เป็นเซตพวก supreme ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ตีบวกก็แนะนำให้ตีบวกเยอะๆเลยนะครับอืมตัวนี้ก็ตีได้เลยนะครับ ในส่วนของยีนนะครับ ก็แนะนำให้อัพยีนอำนาจให้ครบห้าดาวนะครับ มันก็จะได้รับในส่วนของอ่า skill ยีนตรงนี้ไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะ ไปดูการออก skill ของเจ้า กาเบียสกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะฮะ ตรงนี้เลย นะครับ นี่ผมก็ จะ พาไปดูนะครับ garchomp ของเรา พลังนะครับ แค่สองล้านเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่า skill ค่อนข้างแรงนะครับ อ่าไปดูการออก skill กัน กาเบียส เมกา อ่าตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย ตัวเดียวสู้กับสามล้าน อยากให้ดู skill เดียวก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปบอกเรื่องการจัดทีมกันที่หลังนะครับ มีน้องๆขอมานะครับ อยากให้รีวิวกาเบียสกันนะครับ ก็เลยทำตามเฉยๆ อ่ะเริ่มมาที่ skill นี้เลยนะครับ ผมแนะนำให้ออก skill กราวก่อนนะครับ skill กราวจะเป็น skill ที่ทำให้เราได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นปะ เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีเนาะ สูงสุดถึงสามรอบนะ ต่อมาเป็น skill ธาตุหินนะครับ แปดสิบห้า แรงมากนะครับ skill ของเขาเนี่ย นี่ผมไม่ได้อัปเกรดเลยนะ เลเวลก็เดิมๆอยู่นะฮะ สกิล skill ก็เดิมๆออกวืดไปหนึ่ง ต่อมาให้ดูอีก skill หนึ่งนะครับ อีก skill หนึ่งจะเป็น skill ท่ามังกรนะฮะเอ๋เราโดนมังกรแรงขึ้นแต่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ skill นี้ Dragon Space ตุบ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 โอเค อ่ะ เดี๋ยวมานะครับ ได้เวลาอันอ่อนเดี๋ยว ultimate อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ skill กล้าว กล้าวโอเค กล้าวทีนึงเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเพิ่มสามครั้งนะครับ โอเคตอนนี้ damage ทะลุไปแล้วแสนสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูท่าไม้ตายของเจ้าเมกากาเบียสกันเดี๋ยวจะยิงใส่เจ้าลิซาดอนเมกาไอมาสเตอร์นี่แหละนี่ครับ skill นี้เลย Dragon Scale อย่างเท่ครับโคตรแรงนะครับผมอ่ะ skill ท่าก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราจัดตัวเนาะเราจัดทีมเนี่ยนะครับแน่นอนครับเราก็เล่นกับทีมมังกรเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงการเล่นเบื้องต้นแล้วกันเนี่ยก็เล่นคู่กับตัวลิซาดอนนะครับเมกานะครับที่เล่นได้นะเล่นคู่กับพวกอ่าไคริวนะครับ เดนริว เมกาไคเมกาจูไคนะครับผมเล่นได้ นะครับเล่นกับลาติออสลาติอาร์ได้สบายเล่นกับเลคอซ่าได้ช่วงต้นเกมไม่มีปัญหาเลยนะครับกิรติน่าก็เล่นได้นะครับผมซาซันด้าก็เล่นได้นะครับผมเล่นด้วยกันได้ คิวลงคิวเลมนะครับเล่นด้วยกันได้หมดนะครับประมาณนี้ เนาะสำหรับโปเกมอนมังกรคือโปเกมอนมังกรเนี่ยนะครับถ้าให้เล่นกับลาติออสลาติอาร์จะดีมากๆมันมี buff ท่ามังกรอยู่นะฮะหรือจะเป็นตัว ตัวไคริวก็ได้แต่ว่าจะต้องทำลาย skill ให้ได้ Dragon Dance นะครับมันก็จะทำให้โปเกมอนท่ามังกรเก่งขึ้นอีกนะครับผมตรงนี้หรือจะเอาไปยืนคู่กับ ทีมไฟก็ได้นะครับโดยยืนกับพวกกราดอนได้เพราะว่ากราดอนเนี่ยมันปล่อย buff ธาตุดินด้วยซึ่งตัวกาเบียสเนี่ยมันมีธาตุบินอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกราดอนก็สามารถปล่อยให้ buff สำหรับตัวกาเบียสได้อีกหนึ่งธาตุนั่นเองไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือดินก็สามารถเล่นได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้กาเบียสเล่นกับทีมมังกรด้วยกันซะมากกว่านะครับสำหรับไฟก็คือเป็นไฟไปเลยนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้าบนโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ